อัปเดตความเคลื่อนไหวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2568 วิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่ ถาโถมใส่ ปีศาจแดง หลังจากบุกไปพ่ายต่อกริมสบี้ทาวน์สโมสร จากลีกทูในการดวลจุดโทษ 11-12 ตกรอบคาราบาวคัพไปอย่างสุดช็อก ทั้งที่ชื่อชั้น และคุณภาพเหนือกว่าอย่างชัดเจน ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในความอัปยศที่สุด ในประวัติศาสตร์สโมสร รูเบน อโมริมออกมาขอโทษแฟนบอล พร้อมยอมรับว่าทีมเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานแต่ยังยืนยัน ที่จะยึดระบบการเล่น 3-4-3 ต่อไปขณะเดียวกันเจ้าตัวก็ยอมรับว่าบางสิ่งจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง โปรแกรมถัดไปยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ในศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้เกมนี้ถูกมองว่าเป็นนัดชี้ชะตาเพราะทีมยังไม่ชนะใครเลยใน2นัดแรกของลีก หากพลาดอีกความกดดันที่มีต่อกุนซือชาวโปรตุเกสจะยิ่งทวีคูณสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะล่าสุดยังคงเงียบเหงาไม่มีความเคลื่อนไหวจากสำนักข่าวใหญ่ข่าวลือเรื่องการย้ายออกของกานาโชและฮอยลุนก็ยังไม่มีความคืบหน้าคาดว่าสโมสรจะต้องประเมินสถานการณ์ใหม่ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดด้านอาการบาดเจ็บทีมยังคงเจอปัญหารุมเร้าลิซานโดร มาร์ติเนสพักยาวจากอาการเจ็บเข่านุแซมาสราอุยเจ็บแฮมสตริงไม่พร้อมสำหรับเกมสุดสัปดาห์โจชัวเซิร์กซียังมีปัญหากล้ามเนื้อส่วนไอเดนเฮฟเว่นเจ็บต้นขาทีมเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีที่คุมโดยดาเรนเฟลเชอร์จะบุกเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้ในวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคมนี้เวลาเที่ยงตรงตามเวลาท้องถิ่นด้านฝ่ายบริหารและการตลาดกลุ่มอินีโอสกำลังถูกแฟนบอลทั่วโลกกดดันอย่างหนักกระแสในโซเชียลมีเดียเรียกร้องให้ปลดอโมริมออกจากตำแหน่งทันทีบททดสอบครั้งนี้จึงไม่เพียงแต่เป็นความท้าทายของทีมงานผู้ฝึกสอนแต่ยังเป็นบทพิสูจน์สำคัญของฝ่ายบริหารชุดใหม่ว่าจะจัดการกับวิกฤตครั้งนี้อย่างไรนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ 28 สิงหาคม 2568